คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาติดตามการบังคับใช้กฎหมายและมาตรการเกี่ยวกับการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ จัดการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง พลเอกเลิศฤทธิ์เวสสวรรณ กรรมาธิการวิสามัญ ดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการ จำนวน สอง คณะได้แก่ หนึ่ง คณะอนุกรรมาธิการศึกษาติดตามการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ ประธานคณะอนุกรรมาธิการ และ สอง คณะอนุกรรมาธิการศึกษามาตรการส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะประมุขของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยนายอนุศักดิ์คงมาลัยประธานคณะอนุกรรมาธิการ และพิจารณาถึงสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์